เจอกับรีโวครับคุณนุกครับลงมาจากจันทบุรีใส่กล่องเอ่อ boost มาสองปีแล้วครับใส่กล่อง boost มาสองปีแล้วมันเบิ้ลไม่ตัดนะสับไม่ระเบิดวันนี้ช่างแบงก์ก็จูนให้ใหม่เลยลงเอ่อก็ บอกว่ามาตั้งแต่ตีสี่นะขับรถมานะฮะมาถึงเช้าพอดีก็จัดให้ครับสำหรับรีโวสี่ประตูตัวยกสูง Prerunner นะฮะตัวแรกเลยรีโวตัวแรกเลยนะครับ นี่ตัวแรกแรกเลยนะ ใส่ตัวดิฟงดิฟฟี่มานะครับนี่ กล่องใส่มาสองปีแล้วนะ นี่ครับ boost ตัวแรกฮะ boost ตัวแรกก็ยังจูนเบิ้ลตัดสับระเบิดได้ปกติดีเลยนะฮะนี่ สวัสดีครับ เบิ้ลตัดยัง
ตัดแล้วครับ
สับระเบิดเลยนะ
ครับ
อ่านะฮะเดี๋ยวลองดูครับวันนี้จูนอยู่ประมาณควันประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับข้างหลังเขียนว่า Limited ครับจันทบุรีหนึ่งสองศูนย์นะนะครับตัวยกสูงครับน้ำหนักค่อนข้างจะเยอะนะฮะสำหรับ Prerunner นะฮะ น้ำหนักเยอะมากนะครับแต่ก็นิ่งนะถือว่านิ่งมากอ่าลองเบิ้ลตัดกันครับเอานุกเบิ้ล คันนี้มีหม้อพักนะครับคันนี้มีหม้อพักนะครับเบิ้ล อ่ะเดี๋ยวลองวิ่งกันกับสนามช่างแบงค์ครับอ่าเบรกมือลงเซกิหนึ่ง พร้อมแล้วไป ช่วงต่อเกียร์นี่ไม่มีหน่วงเลยนะฮะสับเกียร์แล้วหน้าเชิดเลยขนาดคลัตช์ออกแนวลื่นๆนิดๆนะฮะคลัตช์ออกแนวลื่นๆนิดๆก็ไปดีฮะ วันนี้เสียงช่างแบงค์ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะยังเช้าตู่เลยนะฮะแปดโมงครึ่งนะฮะก็ขอบคุณจากใจครับลงมาจากจันทบุรีนะแฟน เอฟ ซี พันธุ์แท้อีกหนึ่งคันนะฮะบอกว่าติดตามมานานไม่มีเวลาลงมาจูนวันนี้วันหยุดวันแรงงานก็ หนี <laughs> หยุดวันหยุดก็มากันนะครับสำหรับรีโวขอบคุณจากใจครับมาจากจันทบุรีฮะจบสวยเลยครับ